สำหรับเทคนิคการใช้ Google Classroom ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้โพสต์ซ้ำสำหรับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในกรณีที่เรามีการแบ่งห้องเรียนนะครับ ออกเป็นหลายห้องนะครับ และต้องการให้งานที่คล้ายๆกันนะครับ นะจริงๆยกตัวอย่างเช่น กรณีนี้นะครับ มีวิชาการเขียนโปรแกรมนะครับ แบ่งออกเป็นกลุ่มเลขคี่เลขคู่อย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีของเลขคี่นะครับ เรามีการมอบหมายงานในชั้นเรียนเนี่ยนะครับ ไว้ค่อนข้างเยอะ เช่นหน่วยที่หนึ่งนะครับ พูดถึงความรู้พื้นฐานหน่วยที่สองนะครับ ให้ปฏิบัติการเขียน วิเคราะห์งานเขียน flowchart และวิเคราะห์งานนะครับในหน่วยที่สองศึกษาเนื้อหานะครับ ในการเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ มีการกำหนดเนื้อหาให้ฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับ มีคลิปให้ดูแบบนี้นะครับหรือว่าแล้วก็ให้จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะแล้วก็ให้ทำการ วิเคราะห์และเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่นะครับ จะเห็นว่าในกรณีของกลุ่มเรียนนี้นะครับ ก็จะมี การมอบหมายงานนะครับจำนวนมากนะครับในลักษณะนี้ แต่ถ้าเรากลับไปดูชั้นเรียนนะครับ ของกลุ่มเลขคู่นะครับ ซึ่งยังไม่ยังไม่ยังมาไม่ถึงนะครับ ยังไม่ได้ส่งไม่สั่งงานนะครับ ก็มาดูงานของชั้นเรียนเนี่ย ก็จะเห็นว่าเราอาจจะมีงานไม่มากนักนะครับ อย่างเช่นมีกรณีมีงานเดียว คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะนำงานที่เราเคยใช้กับกลุ่มเลขคี่นะครับนำมาใช้นะครับ จะทำอย่างไร นะครับ การคัดลอกก็เป็นทางหนึ่งนะครับนะแต่ว่ามันจะมีความยุ่งยาก เพราะฉะนั้นในที่นี้เราจะใช้วิธีการใช้โพสต์ซ้ำก็คือโพสต์ที่เราเคยใช้แล้วนะครับนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาดูวิธีนะครับ คลิกที่ปุ่มสร้างนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีการว่าสร้างอะไรสร้างงานสร้างอะไรนะครับ สร้างคำถามสร้างเนื้อหา คราวนี้ถ้าเราต้องการใช้โพสต์ซ้ำให้ใช้หัวข้อนี้นะครับ เออก่อนอื่น ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหัวข้อเรากำหนดหัวข้อไว้เป็นหน่วยหรือเปล่าในที่นี้ ขอทำหัวข้อไว้ก่อนนะครับ เช่นหน่วย ที่ หนึ่งนะครับ นะครับทำไว้ก่อนก็ดีนะครับทำเป็นหัวข้อเป็นหน่วยหน่วยไว้ก่อน นะเพราะไม่แน่ใจว่าโพสต์มันจะสร้าง หัวข้อให้ด้วยไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยที่สอง นะครับ คือทำหน่วยไว้ตามจำนวน ที่เราสร้าง ในกรณีของกลุ่ม กลุ่มต้นต้นทางนะครับ กลุ่มต้นฉบับนะครับ การสลับเลื่อนตำแหน่งนะครับก็กดลากนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สลับได้แล้วอ่ะคราวนี้มาดูนะฮะ ตรงนี้คลิกสร้างแล้วก็ใช้โพสต์ซ้ำ คราวนี้เขาจะให้เราเลือกชั้นเรียนนะครับ ความจริงเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราชั้นเรียนอะไรที่เราสร้างงานเอาไว้แล้ว ในที่นี้ เราสร้างงานไว้ในวิชาการเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับกลุ่มเลขคี่เห็นไหมครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับมาทำซ้ำนะครับ ก็คลิกเข้าไป มันก็จะแสดงนะครับโพสต์ที่เราเคยกำหนดเอาไว้นะครับนะตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยเช่นเราอาจจะเลือก ความรู้พื้นฐานในการเขียนโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับก็กดปุ่มใช้ซ้ำ นะครับ กดปุ๊บนะก็เป็นอย่างนี้แล้วเราก็โพสต์ไปนะครับ นะ ตอนนี้จะสังเกตเลยครับหน่วยที่หนึ่งเพิ่มมาแล้วนะครับนะเพิ่มหัวข้อนี้มาแล้วนะเพิ่มงานเปิดงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะต่อไปก็คลิกไปนะใช้โพสต์ซ้ำอีกแล้วนะครับ ก็ ส่วนที่สองนะครับนี่เราไล่ดูนะครับสองก็เป็นการปฏิบัติงานนะครับ นะตรงนี้ ก็ตามนี้นะครับกดมอบหมาย นะก็จะปรากฏหน่วยที่สองขึ้นมาแล้ว นะเลื่อนตำแหน่งมาให้ถูกต้องก็ได้นะครับนะ นะนี่คืองานที่สองเห็นไหมครับนะ ก็ทำต่อไปครับ สร้าง โดยการใช้โพสต์ซ้ำ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในหน่วยที่สองก็จะเป็นเรื่องนี้ นะครับ นะ ก็คือให้เนื้อหานะครับให้นักเรียนสามารถศึกษาทบทวนได้นะครับในกรณีนี้เราจะทำเป็นเว็บความรู้ไงครับคลิกเข้าไปนะครับให้นักเรียนลองไปทบทวนความรู้ได้หรือไปดูที่บ้านนะครับ ต่อไปก็ สังเกตหน่วยที่สองครับเพิ่มมาแล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ใช้โพสต์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานต่อไปก็คือให้ลองฝึกเขียนโปรแกรม นะครับ นะ เราก็จะมีโพสต์ที่เราเคยใช้ก็คือให้นักศึกษานะครับ ฝึกการเขียนในการศึกษาตามกิจกรรมการเรียนรู้นะครับแต่เราอาจจะทำคลิปไว้เพื่อ คลิปสั้นๆไว้ในแต่ละโปรแกรมแต่ละงานแต่ละงานให้เด็กให้นักศึกษานะครับไปเปิดดูนะครับก็กดปุ่มโพสต์อย่าลืมกดปุ่มโพสต์ด้วยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นในหน่วยที่สองก็จะมีนะสอง สองงานแล้วนะโอเคนะครับ ต่อไปก็เพิ่มอีกครับ นะ ให้ทำแบบฝึกหัดนะอืม นะให้ทำแบบฝึกหัดนะครับนักศึกษาทำแบบฝึกหัดแล้วก็ให้ถ่ายภาพส่งมานี่กรณีนี้อาจจะต้องการดูว่าทำไม่ทำก็ส่งภาพเด็กอยู่ที่บ้านก็เข้าไปดูได้นะครับไปทำแล้วก็ส่งมานะครับ แล้วก็ เช่นเดียวกันนะครับสร้างโพสต์นะครับ วิเคราะห์ให้ทำงานนะทำงานนี้ส่งนะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็มอบหมายงานซะนะครับคะแนนอะไรเนี่ยก็จะกำหนดตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองเห็นไหมครับก็มีตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่เราอาจจะจัดใหม่นะครับ หนึ่ง สอง นะตรงนี้มานี่นะครับ สาม นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวไปไหนละสาม ย้ายผิด อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับของกลุ่มเลขคี่นะครับก็จะมีงานเหมือนกับกลุ่มเลขคู่แล้วนะครับดูนะครับนี่กลุ่มเลขคี่ โทษทีกลุ่มเลขคู่ครับก็จะมีงานสองหน่วยแบบนี้ใช่ไหมครับกลับไปดูที่ ชั้นเรียนนะครับที่เป็นกลุ่มเลขคู่บ้างนะครับที่เราใช้โพสต์ซ้ำ ก็จะเห็นว่าเราก็จะมีงานตามที่กำหนดไว้นะครับแต่ส่วนนี้เป็นงานครั้งก่อนนะครับที่เราทำไว้โดยที่ยัง สร้างขึ้นมาโดยวิธีคัดลอกนะครับไม่ได้ใช้โพสต์ซ้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะครับซึ่งจะช่วยให้อาจารย์นะครับสามารถที่จะ สั่งงานนะครับโดยใช้ Google Classroom ได้ง่ายขึ้นนะครับ